สวัสดี ท่านนะคะ ขอต้อนรับท่านนะคะเข้าสู่การอบรมวิธีการสร้างบัญชีผู้ขายกับทาง Amazon ค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ ให้ท่านนะคะ เข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Amazon ดอท คอม นะคะ ดังที่แสดง ในหน้าข้างต้นนะคะ ท่านนะคะสามารถเข้ามาที่ amazon ดอท คอม สแลช เอ จี เอช นะคะ หรือท่านสามารถพิมพ์คำว่า Amazon Global Selling นะคะ ลงลงในกล่องการค้นหาได้โดยตรงนะคะ ทั้งสองวิธีนะคะจะนำท่านเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ ที่ต้องใช้ในการลงทะเบียนค่ะ สำหรับวิธีที่สองนะคะ เมื่อพิมพ์ Amazon Global Selling แล้วท่านก็เลือกนะคะ ผลลัพธ์นะคะ ลิงก์แรกได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ท่านยังสามารถใช้ shortcut นะคะ โดยพิมพ์ เจ ดอท เอ็ม พี สแลช อาร์ อี จี sell Amazon นะคะ ไปตรงช่องการค้นหาได้โดยตรงนะคะ ก็จะนำท่านนะคะเข้าสู่หน้า การลงทะเบียนของทาง Amazon ค่ะ เลือกนะคะลำดับถัดไปให้ท่านพิมพ์ชื่อและนามสกุลจริงของท่านนะคะ เป็นภาษาอังกฤษค่ะ และตัวอีเมลที่ท่านได้พิมพ์ในหน้าก่อนหน้านะคะ จะปรากฏข้างต้น ให้ท่านพิมพ์อีเมลนั้นซ้ำอีกครั้งหนึ่ง และก็ตั้ง password ของท่านนะคะ ในการเข้าสู่ระบบ และก็พิมพ์ password ซ้ำอีกครั้งนะคะ จากนั้นคลิก continue ค่ะ ค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ ให้ท่านนะคะระบุตัว legal name นะคะ หรือว่าชื่อจริงตามกฎหมายของท่าน โดยพิมพ์ชื่อจริงนะคะ เว้นวรรคนามสกุลนะคะ เป็นภาษาอังกฤษค่ะ และก็เลือกนะคะ กล่องนะคะ เลือกเช็คกล่องที่บอกว่า I have read and accepted the terms and conditions จากนั้นคลิก continue ค่ะ หน้าถัดมานะคะ จะนำท่านนะคะเข้าสู่หน้า Seller Information ให้ท่านระบุตัว Display Name ซึ่งจะเป็นชื่อที่ท่านใช้นะคะ ในการ ขายกับทาง Amazon นะคะ หลังจากท่านเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ และก็ให้ท่านใส่ตัว address นะคะ หรือว่าที่อยู่นะคะ เลือก ประเทศที่ท่านอยู่นะคะ ซึ่งก็คือประเทศไทย ระบุเบอร์โทรศัพท์ของท่านเป็นเบอร์มือถือจะสะดวกกว่านะคะ โดยขึ้นต้นจาก country code บวก หกหก นะคะ แล้วก็เลือก main product category หรือว่า ประเภทของสินค้าหลักที่ท่านจะขายค่ะ หากท่านไม่ทราบท่านก็ไม่จำเป็นต้องเลือกค่ะ หลังจากนั้นให้ท่านคลิก save and continue ค่ะ ค่ะ ลำดับถัดมานะคะ ระบบจะนำท่านเข้าสู่หน้า Credit Card Information ค่ะ ให้ท่านนะคะใส่หมายเลขบัตรเครดิตของท่าน ตามด้วยเรื่องนะคะ เดือนและปี ของบัตรเครดิตที่หมดอายุนะคะ หรือ expiration date และก็ระบุ ชื่อผู้ถือบัตรเครดิตนะคะ หลังจากนั้นให้ท่านเช็คนะคะ billing address นะคะ หรือว่าที่อยู่ที่ทางระบบจะส่ง บิลเก็บเงินไปให้ท่านนะคะ ลำดับถัดมาเป็นการยืนยันตัวตนของท่าน ซึ่งท่านสามารถทำได้สองวิธี คือให้ระบบโทรหาหรือว่าให้ระบบ ส่งเป็น message ไปหาท่านค่ะ ในที่นี้นะคะเราจะยกตัวอย่างการโทรหานะคะ ก็ให้ท่านเลือก call me และก็ใส่ตัว phone number ของท่านขึ้นต้นด้วย country code นะคะ คลิก call me now หลังจากนั้นนะคะ ท่านจะได้รับโทรศัพท์จากทางระบบค่ะ ให้ท่านรับโทรศัพท์ค่ะ แล้วก็ใส่หมายเลขพินนะคะ เป็นหมายเลขสี่หลักนะคะ พิมพ์ลงไป ในโทรศัพท์มือถือนะคะ หลังจากเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะ ท่านก็จะสิ้นสุดนะคะ กระบวนการยืนยันตัวตนของท่าน หรือว่ากระบวนการ Phone Verification นะคะ ระบบนะคะจะนำท่านเข้าสู่ขั้นตอนถัดไป ให้ท่านคลิก Continue ค่ะ ถัดมาค่ะเป็น Tax Identity Information หรือว่าการระบุภาษีค่ะ ให้ท่าน launch คลิก Launch Interview Wizard นะคะ แล้วก็เช็คว่าเนื่องจากว่าเรานะคะท่านนะคะไม่ใช่ผู้ถือสัญชาติอเมริกัน ให้ท่านคลิก No ต่อด้วย Save and Continue และก็เลือก Beneficial Owner นะคะ เป็น Individual หรือว่าสำหรับในที่นี้นะคะ เป็นการสร้างบัญชีบุคคลธรรมดานะคะ เลือก Country of Citizenship นะคะ เป็นประเทศไทยนะคะ ในตัวอย่างเป็นสิงคโปร์สำหรับคนไทยก็ให้เลือกประเทศไทย และก็ใส่ชื่อและนามสกุลจริงของท่านเป็นภาษาอังกฤษค่ะ หลังจากนั้นให้ท่านใส่ permanent address หรือว่าที่อยู่ปัจจุบันนะคะ country ก็เป็นประเทศไทยตามด้วย address นะคะ และก็เช็คว่าที่อยู่ที่ท่านต้องการให้ส่งสินค้าหรือว่า mailing address เนี่ยจะเป็นที่อยู่เดียวกับ permanent address หรือไม่ หลังจากนั้นเนื่องจากว่าเรานะคะไม่ใช่ ยู เอส individual หรือว่าไม่ใช่บุคคลสัญชาติอเมริกันก็ไม่ต้องเช็คบอกใดๆ ลำดับถัดมานะคะ ให้ท่านกรอกข้อความนะคะ ข้างต้นนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วก็ sign ค่ะ ต่อมาค่ะ ให้ท่านคลิกนะคะ consent to provide my electronic signature ค่ะ และก็อ่านนะคะตัว electronic signature declaration ทั้งหมดนะคะ ว่าถูกต้องหรือไม่ แล้วก็ยืนยันโดยการติ๊กกล่องทั้งหมดค่ะ และก็พิมพ์ชื่อจริงและนามสกุลของท่านลงใน signature box นะคะ ตามด้วย date email address และก็เลือก capacity นะคะ เป็น individual ค่ะ ค่ะ ถัดมาให้ท่านคลิก submit ค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นตัวเอกสารนะคะ ออนไลน์ ให้ท่านพิมพ์ชื่อจริงและนามสกุลตรงซ้าย here และคลิก continue ระบบก็จะสิ้นสุดการลงทะเบียนนะคะ คลิก complete registration ค่ะ แล้วก็รอสักครู่นะคะ ให้ระบบดำเนินการนะคะ เพื่อนำท่านสู่หน้า Seller Central Account ค่ะ ค่ะ หน้าถัดมาค่ะ เป็นหน้าตัวศูนย์กลางผู้ขายหรือว่า Amazon Seller Central นะคะ แล้วก็ทาง Amazon นะคะ อยากจะรบกวนให้ท่านนะคะ ช่วยให้ข้อมูลนะคะ มีสาม step ด้วยกันนะคะ จะเป็นการให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวสินค้าของท่านและตัวธุรกิจของท่านนะคะ อย่างเช่นว่าท่านเป็นผู้ผลิตสินค้าเองหรือไม่นะคะ ท่านมีบาร์โค้ดไหม และท่านคิดว่าท่านจะขายสินค้านะคะ ทั้งหมดกี่ประเภทกี่ชนิดนะคะ กับทาง Amazon ค่ะ ค่ะ เมื่อท่านลำดับเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสาม step นะคะ ก็จะเป็นการสิ้นสุดนะคะ กระบวนการเปิดบัญชีผู้ขายกับทาง Amazon หรือว่า Create Amazon Seller Account ค่ะ ทาง Amazon นะคะ ก็ขอให้ท่านนะคะประสบความสำเร็จในการขายนะคะ แล้วก็สนุกกับการขายบน Amazon ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่มาอบรมในวันนี้